ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายใสพามาเบิ่งนะคะ ต้นอันไม้มงคลค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ ใบเขาจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ สีเขียวเงาเวาวับเงา เงาวับเลยค่ะ งาม ใบสวยๆ ยาวๆ สิเนาะค่ะเนาะ งามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันเงินไหลนองทองไหลมา เพิ่นว่าเนาะ ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ากะทองก็บ่มี เงินก็บ่มีอยู่ <laughs> โซ เพิ่นว่าจั่งซั้นก็เว้าไปตามเพิ่นเนาะเนาะ สื่อความหมายดีๆ ทั้งนั้นค่ะ ก็เฮาก็ปลูกไว้ อันใดชื่อดีๆ เฮาก็ปลูกไว้ละค่ะ ค่ะ ปลูกไว้โดนแล้วค่ะ หลายปีแล้วเนี่ย 2-3 ปีแล้วบ่ได้นอนนี่ หลายค่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะเนาะ เงินไหลนองทองไหลมา มาใบเขางามเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ประโยชน์ อันประโยชน์เขาก็เฮ็ดให้เฮามีความสุขนี่ล่ะ <laughs> ได้เบิ่งเขาก็งามหูงามตาเนาะเนาะ ก็เป็นสิริมงคล ปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ ไม้มงคล คำว่าไม้มงคลก็ต้องดีทุกอย่างนะคะ เพิ่นก็บ่มาเอิ้นว่าไม้มงคลเนาะเนาะ ค่ะ ยายใสก็สิพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นความรู้ความหมายดีๆ นะคะ ค่ะ ปลูกก็บ่ยากหรอกค่ะ คันว่าปลูกอะ ยายใสก็บ่ได้ค่อยได้ดูแลรักษาเด้ หดแต่น้ำ ปุ๋ยอิหยังก็บ่ได้ใส่ปานใดเนาะค่ะเนาะ หดแต่น้ำค่ะ ปลูกไปบ่ได้ยากดอก ดอกอันนี้เนาะค่ะเนาะ ต้นอันนี้ค่ะ เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ จากบ้านยายใส ชาแนล